กับสบายดีพี่น้อง กับสบายดีเอฟ
หยอกน้องซีพี่น้องเอ้ย
ซีทุกท่านสบายดีสุขุสุคนผมพ่อครับซ่องสาวซุยบ่าวใจเนาะพี่น้องซ่องเปิดใหม่ มื้อนี้ก็ออกมา
เฮ้ยเอาไปแส่มากระดูกนะเฮ้ยสิ
เพื่อนสาวโพสีพี่น้อง
พักพักอันนี้ก็แส่เฮ้ยพักพักอันเอ็งเอ็งเงินถือยานางมานะเฮ้ย
อื ม แกงหน่อพี่น้อง
ไพ่ก็ซี่นะ
มันสิไปใช่ใช่
อ๋อ
แกงหน่อไม้
อีแหละ
ซื้อออกเงินก็ซื้อก็ไม่เท่าเจทรายพี่น้องเอ้ย
หกสิบบาทคนละสามสิบบาทค่ะ แต่น้องไม้นะเซ็นไว้เอาสัน
อืม
อือหือเดี๋ยวให้น้องซีไปจ่าย
อืม หกสิบบาทก็
มันมันตอนใหญ่จังผักเฮ้ย แกงใส่กระดูกง่วงมันจังแสบมันจังมันเฮ้ย
อืมคือสิคือสิพอกินอยู่แล้วเนาะมันก็หลายเติบ
โอ้ยบักละลายเผื่อเผื่อพางบักอื้ออีกเด้
สามสี่สด ว้าวไผ่แกงเจ นะว่าแล้วกันมาถามมันคือเจ็บหน่วงท้องหน่อย
อืมตายบ้าน
อ่ะ
ลูกสิออก
อันนี้ได้
อืม
ใส่เบิ้ลแล้วจะนั่ง
หน่วงหนึบๆอยู่ เขาลืมลืมขากลืมแน่
แม่นบอเอ็กตานะไปซักนะ
เออ เอ็กต้าเอาไปซักนะซักวัคซีนพี่น้องเลย
ไปฉีดวัคซีนพี่น้อง
ซักมาผัดคิดหัก
เดี๋ยวให้มันติดข้างหมอไพ่นะน้ำเดือดจังเอาลง
แบบ ปกติเฮากับ
ผ้าอยู่นึกว่ามันใหญ่โพดนะ
ชำนี่แล้วมันจะพอดีสด
อืม ใหญ่แล้วก็ควางปาก
เอาพอดีน้อยๆแลบๆบดสีบด โจ้หน่อไม้
แต่อันนี้มักตอนน้อยพี่น้องแต่น้องอื่นมักใหญ่ๆ เอา เอาสองใหม่พนะเอา
โอ้ยตายแล้วบ้านนี่บ่ทันได้เปิดก็สิบินเลย ลงไปบินผือๆมันจะได้นะไปสิมาไหลจับไหลจองให้
แต่แต่ตีลังกาอะไรอารมณ์เที่ยวผม
ผู้ใดผู้พอเฒ่าผู้หมอข้าวผู้เทินผู้เทินอยู่ลุม
มึงลงไปเอากระเพาน้ำพองผม
อืมไทยแม่ล่ะก็ไปอยู่ไทยอยู่ลุ่ม
สีก็เลยแล่น แล่นว่าสั่นเว้ย
แม่น
สิไปใส่อีกบ่เนี่ย
เขาในเนี่ย
โอ้ยหนุ่มน้อยนี่หูเนาะ
เอาไปอมเหียน่ะ เอาไปอมเหียน่ะ
กินน้ำใหม่ตัวนี้
หนามันใช้จึงหลิงอยู่ อ่ะสบายดีป่ะลูกมึงดูลูก
มอนี่ก็มอนั่นแต่ได้ใช่กว่ากัน
สบายดีลูก
อ่ะมึงดูไฟสิไข่กว่ากัน สบายดีมึงดูลูกละเฮ้ย
หักบักในใหญ่กว่าบ่
นะ
ใหญ่กว่าบักตัวนั้น
อ่ะนะ
บ่สิ บักในใหญ่กว่าบักตัวนั้นบ่อายุมันนั่น
จะซ้ำกันมั้ง
อ่ะสบายดีป่ะลูกลูกละ
อ่ะ
อันนี้ยังไข่ได้อันนั้นไปจะได้ก่อนให้สบายดีจะได้ก่อน
โมหาย
เออ
อืมสัตว์บึ้มบึ้มเขาโย่ว่ะ อันนี้แพทวิท
อืมอืม
มาแนมหาโหลดบ่เห็นแล้วก็เดี๋ยวสีหลักลงไปบ้านผู้บ่าวมันเลยซะดอก
อย่าเอาไปแห่ได้ปะคะ
โอ้ยรักกันใช่เนาะ
ก็เรียกว่าหลักลงขี้หูดอุตุปูดเลยซะดอก เป็นเด้อยังแสดยังสวดกันอยู่บ่คุมื้อนี่
กูกะสิปล่อยมึงละ
ยังแซ่บกว่าที่เก่า
ฮะ
แล้ว
ยังแซ่บที่เก่า
คือเก่า
เออ
สิมึงหายายลงไปเก็บผ้ามาอื้อด้วยสิ ตาสิลงอยู่ปะ
ไปแล้วไปเก็บ
อันนี้สิเป็นกล้องใหม่เนาะพี่น้องคันบ่สัตว์บ่เจงก็ขอโทษขออภัยคอมเมนต์เข้ามาแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดเห็นช่องเลยก็ ว่ามันแจ้งหรือมันบ่แจ้ง จกกีดังใส่ช่องใหม่อีกรู้ว่าบ่ธรรมดาได้นี่ <laughs>
เอาดังเลยเจ้ากีดังดัง
ดังบ่อ่ะเจ้ากระดาก่อนใหญ่ๆเนาะเปิ้ติดหน้ากล้องนี่ <laughs>
น่าเกลียดเนาะพี่น้องเนาะ
คิดว่า จะบุกควง
ไปถามกับลานก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
อะไรเจ็บแขนดิ เจ็บอะไรไปถาเออห้าสิไข่มันจะเค็มนี่ เฮาต้องเข้มแข็งเนาะเฮาต้องบ่อ่อนแอกับมันเนาะมันเจ็บมันปวดแต่เฮาก็ต้องบุกบืนเนาะ
เจ็บแหง
เออ เออมันเจ็บแห่งกระเหตุใส่เนาะมันมันลุกบ่ได้ก็ตีลังกาลุกโลด เนาะเขาเจ้าว่าเฮาต้องบ่อ่อนแอกับมันเฮาก็สิบ่อ่อนแอกับมันสมมุติลุกบ่ได้เฮาก็สิตีลังกาโลด
คือการเข้มแรกน่ะบ่บ่ได้พักผ่อนเลยกูน่ะไปเข้าธนาคารกูว่าโอ้ยเขาแชร์กูเข้าอยู่บ่ได้หยันไข่เด้เข้าตรวจอันนี้เด้ อันเอื้อยผากเงินมาให้ไปเข้าธนาคารเข้ามาตรวจบ่มีไข่หักคือเฮาไข่นี่ กระโตนี้ออกฮอดบึนบึนแล้วก็ปวดไปเบิด หักก็มาจีน่ะบ่ไข่เฉย
แน่นั่นบ่
อืม น้ำตาเนี่ยจะสิออกเพราะแล่นความเจ็บความปวดหักไป ก็ยังว่าบุกบืนกับมันก็ยังว่า
เฮาต้องสู้กับมันเนาะ
ให้คิดกับมันเออ
เฮาต้องสู้กับมัน
อืม สิมานอนอีหิ อีหินี่บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นความ แต่ว่า
โอ้ยลอย
อันชาวซุยนี่มาอุบมาอุกใจเรื่องเดียวเดี๋ยวนี้ย่านย่านว่าท้องพี่น้องเออพอประจำเดือนบ่มาแต่ปกติมันก็บ่มาคู่เดือนดอกมันเถื่อกับปีนึงจึงมาเทื่อหนึ่ง <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นเลือดแห้งเลยว่าขอโทษนะพี่น้องถ้าเป็นเลือดแห้งแล้วมันสิอยู่ได้บัดนี้ตั้งแต่พัดแต่แท้งลูกออกพี่น้องยังลูกบ่แม่นตั้งบ่ซะซุยแท้งมันแท้งเอาเองมันนั่นแล้ว ยังบ่ได้เป็นเลือดเลยฮะก็มาเป็นเดือนก่อนฮะ มาเป็นเดือนก่อนก็เป็นแห้งเถอะมันอยู่ฮะนะ
เบิ่งแน่เป่งน้ำตัวนั้นน่ะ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 ซอยแม่นะ
แล้วบ่ทันแต๊ดทันตอดเลย เออรู้จักความอยู่เนาะ
อืมสิต้มหน่อไม้เฮ้ยเหี่ยเหี่ยลงได้เฮ้ย
วาย
หน่อไม้หวาน
อีที่ไปใช้เออไปเก็บผ้าบ่อื้ออีก
มีแต่หมูเนาะ
เราเอาไปขายตลาดได้วัน
อืมตลาดวันอาทิตย์
แต่สัตว์ก็ที่ได้เยอะสองโลสามโล
อืม
ตลาดวันอาทิตย์ได้มันให้จ้ะ
โลหนึ่งบ่เนี่ย
ชาวชีเพิ่นเอาไปเก็บผ้ามังอื้ออยู่พุพี่น้องเอ้ย พอเท้าส่วนพอเท้ากับผู้ตัดพื้นลงเตาเนาะอยู่หลุมผู้ได้เห็นแต่หมวกขาวๆผู้อยู่หลุมผู้ขี้มิมอยู่ นั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยถ้ามีผู้ชายในเฮือนมันก็ดีอีกแบบนึงมันก็มีผู้ซอยนี่ตัดผอกตัดพื้นสาวซีมันก็ได้สำบายแหน่มันก็ได้อยู่เฮือน ถ้าบ่มีพ่อนี่มันก็ได้ลงไปเฮ็ดและกับแม่ อันนี้พ่อเฮ็ดนี่แม่ก็ใครแหน่เนาะ
อืม
แม่ก็เบาเวียกเบามือไปนำกับเราซอย คันผัวจบนี่มันก็เบาพี่น้องเอ้ย คันบ่จบก็คือว่าเอาภาระมาใส่เจ้าของคือพี่น้องหลายคู่หลายคนว่าเอาแหละ แต่คันจบมันก็เบามันก็บางไปในครอบครัวเฮือนซาน เวียกงานได้พี่น้องบ่แม่นเครื่องเฮือนของซานเบา
อะไรของมึงวะ
อันความหมายว่าเบานี่บ่แม่นเครื่องเบาได้พี่น้องเวียกงาน
ถ้วยที่ใส่กินก็มีหมี่นะบ่
<laughs> เบา
บอกหม้อสิแกงก็ยังมีหมี่
ให้หน้า ให้หน้าตะกะกับเบิดเบา ต่อไปก็เดินเฮือน เบาคักบัดนี้
ตัวสื่อยังเลย
อืมป้าโถนางไปเก็บพางมืออื้อมาเรียบร้อย
ฮ้อน
เตรียมแกงหน่อไม้แกงเสเบิดแล้วเนาะผีมันยังแสบเนาะ พามาอื้อนะพี่
เออ แต่เบิดก็แซ่บอยู่ดอก ช่วยเป็นอยู่บ่ลูก เอ้ย
ป้าโถ เจ๊ซ้ายลงไปเบิ่งซองพ่อเมียเหลื่อยไหม เอ็งมา เอ็งคิดว่าโตไปน้ำผู้บ่าวได้เฮ้ย
โอ้ย
สีมันไปแล้วอ่ะ
บ่เห็นรถ
อืม เว้ากันมาเนาะบ่เห็นรถเนาะ
อืม
ปกติมาต้องเห็นรถนางพี่น้องแต่นี่มาผัด
รถหาย
รถไปใส่เลย
อ๋อเขา เด้ พวกเป็นผู้นี้เอาไป
อืม เอ็งสิใส่หมอสีแล้วคะเนี่ย เอ็งมีแนวใส่เลย
ใช่ยังวะ หึใช่ยัง
บอกมันดูพี่ เจ้าว่าเฮาสิใส่หยัง
โอ้โหแล้วเนาะ
<laughs> ต้มหน่อไม้แล้วพี่น้องเจ๊ซ้ายยังลงไปอั่นติดตามมัน อืมกระดูกกระต้มจะกันเลยบ่พี่
อืมมันเปื่อยกันนั่น
อืม
แบบนี้ก็เห็นโลดนะ
กำลังโพดพี่น้องเอ้ย
เปื่อยบัดแกงมันก็เนี่ยแล้วเนาะ
ใส่ผักขะแยะนำ เจ๊ซ้ายนะเพิ่นลงหลุมพูนเจ๊ซ้ายนะ
เอามาแต่มองหาหน่อไม้นะ ไปหาน้อง
หลายบ่เฮ้ยอันอันเครื่องหมกบัวบักอึแล้วนะ
หลาย
คือบอกไปเขาเก็บมาลวกกินนี่ ลายแท้ๆมันกูดนี่เด้ มันบ่ได้เพลง คือเพิ่นนอนบ่
อืม
นอนไปเด้อขึ้นไปกินแกงหน่อไม้
เอาคนทางเมียเพิ่นบ่
เขาเขาจะนอนเผาเผาสวนนะ
แม่น
ตัวสวนเราวันไหน
น้องไผ่ขึ้นไปกินแกงหน่อไม้เด้อโอ้ยกินแล้ววัน บ่ขึ้นดอก
อืม
พากันนอนบ่
เราก็นอน
โอ้อากาศดีเนาะ
เอา
เออมีแต่สวนเขาเจ้าเบิดบ่อนนะ
แม่น
เดี๋ยวแม่ย่านะ
ไม่อยากกับทั้งทึงทั้งหนุ่มของเราเอง
อืม โผดโพเนาะว่ามันหลายเนาะอันนั้นนะ อ่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแจ้งบ่แจ้งก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง แล้วก็ อย่าลืมกดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ให้ช่อง
นี่ปิดอันนี้เลยเนี่ย
สาวซุยเบาใจผ่านเนาะพี่น้องคันสิผ่านก็ <laughs> สบายดี